สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหมอแนนดูดวงออนไลน์ค่ะ แต่วันนี้หมอแนนไม่ได้พาทุกคนนะคะ มาดูดวงนะคะ แต่วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวัดมหาบุศย์นั่นเองค่ะ หรือวัดวัดแม่ย่านะคะพระโขนง เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆในตอนอยุธยานะคะ นี่ค่ะบริเวณวัดข้างในนะคะ เราเข้ามาข้างในแล้ว ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เป็นวัดที่ย่าน โด่งดังนะคะ ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในโซนของพระโขนงนั่นเองค่ะ
แล้วก็วิธีการเดินทางมาก็ง่ายๆนะคะ มาที่อ่อนนุชเจ็ดนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการข้างหน้านะคะ อ่าเราจะมาถึงวัดแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็สลับบริเวณแห่งวัดนะคะข้างใน
ขนมจีนเยอะมาก
นี่ตั้งแต่เราเข้ามานะคะ จะมีโซนของการขาย ขายของกินนะคะ อาหาร รวมไปถึงนะคะ คนที่แบบชอบ ขอพรนะคะ ขอพรก็จะมีร้านแก้บนเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ ชุดนะคะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปของแม่ย่านาคนะคะ เพราะว่าด้านในอะค่ะ ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะ ต้องการขออนุญาต และตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่หลายๆคนที่แบบว่าจะมาขอหวยกันนะคะ ด้านนี้เลย สำหรับคนที่ชอบเล่นลอตเตอรี่นะคะ เล่นหวยนะคะ แม่ย่านาคที่นี่นะคะ จะโด่งดังในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการขอหวย แล้วก็ ขอไม่ให้ติดเกณฑ์ทหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาด้านในนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เนยไหว้แม่ย่านาคนะคะ หรือว่าหลายๆคนเลยไว้ถ่ายรูปนั่นเองค่ะ แล้วก็มีด้านในนะคะ ที่เป็นการแปะ แผ่นแล้วก็ด้านหน้านะคะ ด้านนี้นะคะ นี่เป็นจุดที่เขาไหว้กันนะคะ ด้านใน แต่ว่าข้างในไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ต้องขออนุญาตในการถ่ายรูปนะคะแม่ย่านาคอยู่ข้างในนะคะ วิธีการไหว้นะคะ ก็ไม่ยากในการแปะทองนั่นเองค่ะ เราจะไม่แปะทองตรงตาท่านนะคะ ตรงใบหน้าท่านและตรงปากนะคะ สิ่งที่ทำให้เฮงนั่นคือต้องปิดตรงตรงฝ่ามือของท่านเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้เฮงและที่นี่นะคะบอกเลยว่าการขอพรในเรื่องของความรัก ได้ทุกคนเลยนะคะ ถ้าเรามีจิตศรัทธามีความเชื่อนะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ คุณเชื่อคุณจะสมหวังทุกคนค่ะ และจะเจอสิ่งปาฏิหาริย์อย่างเป็นจริงนะคะ เชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่จะได้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อไม่ศรัทธาค่ะ จะไปที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะไม่ได้เลยนะคะ กับ ที่นี่ก็จะมีการป้องกันโดยการมีตู้นะคะ นี่ ตู้ฆ่าเชื้อโควิดนะคะ และวัดแห่งนี้นะคะ จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งของทุกวันนะคะ วัดที่อยู่ในย่านของ แม่พระโขนงนะคะ ในกรุงเทพเป็นวัดที่ดังมากๆเลยนะคะ
และก็สำหรับจุดนี้นะคะสำหรับใครที่แบบชอบปล่อยปลานะคะ ปล่อยสัตว์เลื้อยคลาน ปล่อยเต่าค่ะ บริเวณนี้ก็มีให้ปล่อยกันนะคะ และก็รวมไปถึงนะคะ มีให้อาหารปลาด้วยนะคะ แล้วก็นกนะดูเลยค่ะ ตามเรื่องนะคะ
ให้ ปลานะคะ ให้อาหารปลาเนาะ ใหญ่ใช้ได้นะคะ เยอะมากๆเลย
นายไม่ปล่อยแล้วค่ะ คุณนายจะรอจับ
ดูดิ นกเยอะมากเลยค่ะที่นี่ ข้างล่างก็จะมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะ อุ้ย โอ้ และบริเวณด้านหลังที่จอดรถนะคะ จะมีร้านขายชุดไทยเยอะแยะเลยค่ะ มีตั้งหลายร้านให้คุณได้เลือกนะคะ รวมไปถึงนะคะ ถ้าคุณจะมาดูดวงนะคะ ก็จะมี มีทั้งสองโซนนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีออนไลน์ ดูดวงหลากหลายเลยค่ะ นะคะ และตรงนั้นด้านหลังค่ะ เป็นบริเวณของวัด ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถนะคะ ด้านหลัง
ค่ะแล้ววันนี้ก็จบทริปนะคะที่มาวัดมหาบุตรกันนะคะ แล้วก็ใครรอบหน้านะคะ ฝากกดติดตามหมอด้วยนะคะ จะมีทริปดีๆมาบอกกันละกันค่ะ